สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวเที่ยงทีวีไทย ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ วันนี้พบกับดิฉันกมลวรรณตรีพงศ์ค่ะ
และดิฉันพรวดีลาธนาดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงบรรยากาศของการเดินทางของคนกรุงในช่วงวันนี้กันหน่อยนะคะเนื่องจากว่าการจราจรไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะวันนี้สามารถที่จะหันกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติทุกสถานีแล้วนะคะหลังจากที่มีการปิดไปในบางสถานีวันนี้เปิดให้บริการ
ค่ะ
หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาตามปกติแล้วนะคะขณะเดียวกันวันนี้ก็เป็นวันที่เปิดทดลองวิ่งรถด่วนพิเศษสาย บี อาร์ ที นะคะสายสาทรราชพฤกษ์เป็นวันแรกวันนี้มีปัญหานิดหน่อยเรื่องของการตัดสัญญาณไฟจราจรที่ต้องตัดทุกห้านาทีก็เลยส่งผลกระทบต่อรถที่ยังวิ่งอยู่บนถนนด้วยนะคะก็ติดขัดกันบ้าง
ค่ะ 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 ทำให้รถติดอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ ซึ่งบี
ค่ะ
อาร์ ที นี้ค่ะ จะให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ และหลังจากนั้นก็คือ หนึ่ง กันยายนไปอีก สี่ เดือนค่ะ ก็จะคิดค่าบริการ
ค่ะ
สิบ บาทตลอดสาย และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ สอง มกราคมปีหน้านะคะ
ค่ะขณะเดียวกันเช้าวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะสื่อมวลชนไปปักหลักรอการชี้แจงของนายกรัฐมนตรีซึ่งจะชี้แจงสถานการณ์ทางการเมืองต่อคณะทูตและก็องค์กรระหว่างประเทศประจำประเทศไทยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าเช้าวันนี้บรรดาสื่อมวลชนไทยยังไม่สามารถเข้าไปที่ยังห้องชี้แจงได้นะคะ
ค่ะ ส่วนมาตรการเคอร์ฟิวนะคะ ตามกำหนดเดิมนั้นสิ้นสุดไปตั้งแต่ สี่ นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีการประเมินกันอีกครั้งนะคะ ว่าจะต้องขยายเวลาต่อหรือไม่นะคะซึ่งทางศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอชนั้น
ค่ะ
นัดประชุมประเมินสถานการณ์ในเวลา สิบหก นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดระบุว่าสอชหมดหน้าที่พิเคราะห์เหตุเพื่อประกาศใช้เคอร์ฟิวแล้ว หลังเสนอและรัฐบาลเห็นชอบให้ประกาศใช้เมื่อช่วงเช้าหรือว่า สี่ นาฬิกาวันนี้เท่านั้นค่ะ การจะพิจารณาสถานการณ์บ้านเมืองเพื่อประกาศห้ามออกนอกเคหสถานพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอชเปิดเผยว่านายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงในฐานะผอสชนัดประชุมในวันพรุ่งนี้เวลา สิบหก นาฬิกาค่ะโดยมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อรับทราบการประเมินสถานการณ์บ้านเมืองโดยรวมก่อนพิจารณาวางมาตรการต่างๆเพื่อดูแลและเฝ้าระวังเหตุร่วมกันอีกครั้ง พันเอกสรรเสริญนั้นกล่าวว่าการประกาศห้ามออกนอกเคหสถานหรือว่าเคอร์ฟิวนั้นทางสอชได้ประเมินสถานการณ์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเสนอครม.เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเท่านั้นนะคะซึ่งวันนี้ถือว่าหมดหน้าที่ในการพิจารณาเรื่องประกาศเคอร์ฟิวแล้ว มีรายงานว่าก่อนหน้านี้สอชได้ประเมินสถานการณ์เพื่อให้รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิว เจ็ด วัน แต่เมื่อเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา รัฐบาลพิจารณาประกาศเคอร์ฟิวเพียง สี่ วัน ซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อเช้า สี่ นาฬิกาของวันนี้หรือว่าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ และด้วยสถานการณ์ที่สอชประเมินนั้นในช่วงวันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนั้นก็คือการเฝ้าระวังเหตุเท่านั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องใช้เคอร์ฟิวอีกเว้นแต่จะเกิดเหตุระเบิดหรือว่าสถานการณ์เกิดเขาเหตุรุนแรงขึ้นนะคะสอชถึงจะประเมินสถานการณ์และประสานขอรัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวอีกครั้งค่ะ สำหรับการบังคับใช้พระราชกำหนดบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินหากรัฐบาลไม่พิจารณายกเลิกก็จะสามารถบังคับใช้ไปได้จนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะเนื่องจากครม.นั้นรับทราบในการบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ได้ถึง สาม เดือนนับตั้งแต่ครม.รับทราบค่ะ